ลมแรงเล็กน้อยครับท่านนายกครับ ลมแรงเล็กน้อยครับ
นายกมาเอาลมเอาฝนมาด้วยนะ
สวัสดีครับ
ตบมือให้นายกเลยเร็ว
ซึ่งจะมีหน้าที่ในการระบายน้ำในช่วงน้ำหลากนะครับเพื่อระบายน้ำลงสู่แม่น้ำจะไม่เสียหายนะครับ สร้างเมื่อปี 2537 นะครับ กรมชลประทานได้ใช้เวลาโครงการในการทำประตูใหม่นะครับ
ที่ปตลสองพี่น้อง จะใช้ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการรักษานะครับ โดยมีความจุของคลองนะครับอยู่ที่ 50 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีน้ำเพียงพอในการบริหารจัดการที่จะช่วยเหลือได้ทุกภาคส่วน
มาจระเข้ข้ามพันนะ
ช่วงน้ำเยอะเนี่ย ว่ายทวนน้ำครับ ใหญ่ น้ำเนี่ยช่วงแรงน้ำ ใช่ครับ